เพราะฉะนั้นในการในการผลิตและการเผาแต่ละครั้งอะค่ะมันจะได้จำนวนที่อาจจะไม่แน่นอนแล้วก็ต้องเฉลี่ยกันสลับกันเพราะต้องคำนวณความร้อนในเตาในการที่เขาจะเผาสังคโลกแต่ละครั้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะค่ะ
โอเค
ค่ะ แล้วมันก็อยู่ที่เตาเราด้วยว่าเตาเราเล็กหรือเตาเราใหญ่
อยู่ที่ขนาดด้วย
ใช่อยู่ที่ขนาดด้วย แล้วก็อุณหภูมิไฟเนี่ยบางทีเนี่ยมันคือมันเกี่ยวกันด้วยนะคะอย่างพวกอย่างพวกวัตถุดิบเนี่ยสมมุติว่าสาวจะใช้ดินเนี่ยดินตัวนี้ต้องเป็นเผาไฟสูงนะคะมันเกี่ยวกันหมดเลยอันนี้ต้องเผาไฟสูงน้ำเคลือบที่ใช้ก็ต้องเป็นไฟสูงนะคะสีเขียนตัวนี้ก็ต้องเป็นไฟสูงเหมือนกัน
ต้องไปด้วยกันได้
พู่กันตัวนี้ก็ต้องเป็นในแนวสังคโลกเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าสีที่เขียนต้องเป็นไฟสูงเหมือนกัน
ครับ
แล้วคุณสมบัติเวลาเราเขียนเนี่ยก่อนเราจะยกมือขึ้นเนี่ยมันต้องได้หลายลายหลายดอกไม้ใช่ไหมคะสมมติ
อืม
ตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติที่อุ้มน้ำได้ดี
หมายถึงว่าพู่กันอันเนี้ยอ๋อโดยเฉพาะนะ
ใช่เหมือนกับว่าวัตถุดิบและต้นทุนพวกนี้ไอ้วัตถุดิบพวกนี้มันเกี่ยวโยงกันหมดเลย
ครับ
ค่ะเพราะถ้าเกิดว่าเคยเคยลองใช้นะคะไปเอาดินไฟต่ำมามาใช้แล้วมาใช้กับเคลือบตัวนี้ไม่เป็นท่าเลยค่ะคือผลงานก็แตกเสียหายค่ะ
ไม่ได้
เอ่อแล้วการนำเครื่องสังคโลกไปใช้เอาไปจำหน่ายหรือเอาไปแจกอะค่ะครูเอ่อครูสาวครูสาวใช้ช่องทางอะไรอะคะในการนำเสนอผลงานของตัวเอง
อืมถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะคะมีเพจ
มีเพจ
แล้วก็เฟซเลยที่ทำมาหากิน
โซเชียล
ใช่ใช่แต่มันเหมือนทุกวันนี้มันเหมือนเป็นเรื่องเรื่องเล่าปากต่อปากละ
ครับ
เพราะว่าอย่างสมมติว่าเราจะได้ลูกค้าจากที่ทำกิจกรรมด้วยพอลูกค้าที่มาทำกิจกรรมเนี่ยเขาจะถามเลยว่าอ้าวนึกว่าครูมีแค่เปิดสอนอย่างเดียวครูรับออเดอร์ด้วยเหรอครูทำมานู่นได้เหรอครูนี่ทำไม่เหนือทีนี้สาวก็เลยใช้วิธีคืออย่างสมมติเรารับออเดอร์อะไรไว้สักสักชุดหนึ่งเนี่ยเราเก็บตัวอย่างไว้เป็นตำหนิก็ได้เพื่อให้ลูกค้าดูว่าอันเนี้ยคือตัวอย่างของเราอย่างเช่นอันนี้ที่สาวตั้งอยู่เนี้ย
ค่ะ
มันเป็นตัวอย่างงานที่เราชำรุดแต่ทำให้ลูกค้ามองเห็นว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะกว่ากว่ากว่าที่เราสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นเป็นเป็นที่เห็นว่าเอ๊ะของครูเขามีแบบนี้ด้วยมันก็เลยเป็นเป็นที่สนใจของลูกค้าว่านอกจากว่าครูทำแบบนี้เนี่ยมันแพงไหมค่ะมัน
เราเคยทำ
อืม
แพงไหมเพราะว่างานสังคโลกทุกคนคิดว่ามันแตะไม่ได้มันแพงค่ะบางทีเขาก็มันเป็นจุดที่ว่าเขาต้องเข้ามาหาเราอ่ะพี่เขาต้องเข้ามาดูว่าถ้าเกิดว่าเอาไปขนาดนี้เนี่ยครูสาวไหวไหมลูกค้าไหวไหมก็จะส่วนมากจะเป็น
แพง เหมือนเดียวกัน
ใช่ก็คือจะมาหากันมากกว่าจะมาคุยกันมากกว่าบางทีเขาติดตามในเพจเนี้ยแต่พอวันที่จะรับออเดอร์จริงๆอ่ะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเขามาหาที่ร้านเลยบอกว่าพี่หนูอยากได้ราคานี้พี่ทำให้หนูได้ไหมเอาชิ้นขนาดนี้เพราะว่าหนูก็ให้ราคาพี่ได้แค่นี้แหละแต่พี่อ่ะไหวไหมพี่ทำได้ไหม
ครับ ไหวไหม อยู่ที่ละอยู่ที่คนทำละ
เพราะว่าเพราะว่าสังคโลกที่หนูรู้มามันแพงนะ มันก็เลยเหมือนกับว่าพูดกันได้ค่ะ เจรจากันได้ค่ะ
เอ่อช่องทางการจำหน่ายของครูสาวน่าจะมาจากเอ่อการโซเชียลแล้วก็การบอกต่อ
โซเชียลด้วย คนรู้จักด้วยใช่
การที่นักท่องเที่ยวเข้ามา
ใช่
ทำด้วยมือประสบการณ์ประทับใจแล้วบอกต่อให้เพื่อนเขากลับมาทำหรือกลับมาสั่งงานกับครูสาวใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ เหมือนน้องสาวตอนแรกเนี้ย ตอนแรกเลยเนี่ย ที่ ที่มีโรงแรมเดียวนะ ที่ถีบจักรยานเข้ามาดูคุณแซนด้า โรงแรมศรีวิไล
ครับ
ถีบจักรยานเข้ามาดูเสร็จแล้วก็มีของพี่ซองอะค่ะของ
อ๋อ
ครูสองเป็นคุณสอง
อะไร
สยาม
สยามวิลล่ากับเรือนไทย
ใช่เรือนไทยใช่ไหมคะ
อ๋อเรือนไทย
ค่ะ เรือนไทยเขา เขา เขาก็มาทำกิจกรรม มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาให้สาว ตอนนั้นเรายังแบบยังไม่มีอะไรมากอะเนาะ ก็ไปช่วยตรงนั้นแบบทำกิจกรรม
อื ม
ค่ะ ทีนี้พอเวลาเราอบรมหรืออะไรเงี้ย หนูก็พยายามเข้า ก็ทำให้รู้จักพวกพี่ๆหลายคนที่อยู่โรงแรมรีสอร์ท เขาก็เลยแนะนำมา มาให้มาตรงนี้ แต่ก่อนก่อนที่เขาจะส่งแขกมา
อ๋อ
เขามาดูกันนะ เขาก็นั่งรถกันมาเต็มเลย เขาก็มาดูว่าเฮ้ยสาวมันมันใช่มัน
เออสถานที่ก่อนนะ
มัน มันรับได้จริงหรือเปล่า มันทำจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอ พอสาวลงเฟซลงอะไร เขาก็ติดตามแล้วก็เออ เออ โอเคนะ นี่ก็เลยเป็นที่รู้จักกันก็เลยส่งมาเรื่อยๆ จริงๆมันก็ปากต่อปากอะเนาะพี่
อืม ครับครับ
ค่ะ ประมาณนี้
แล้วเครื่องสังคโลกของครูสาวอะค่ะได้รับความนิยมมากแค่ไหนชิ้นไหนที่เป็นชิ้นสำคัญและเป็นชิ้นที่เป็นลักษณะเฉพาะของครูสาวอะค่ะแล้วในการขายอัตราการขายในแต่ละเดือนแต่ละปีเป็นยังไงมั่ง
ค่ะ คือของสาวเนี่ยมันเป็นลายเฉพาะและเป็นลายอัตลักษณ์ของตัวเองเลย แรกๆเราก็ยังคิดไม่ได้แล้วค่ะ แรกๆเราเห็นนะคืองานสังคโลกมันก็ทั่วไป แต่ทีนี้แฟนกับตัวสาวเองก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่หาจุดที่มันเป็นไฮไลท์ของงานเราอะ ถ้าพูดถึงสังคโลกอาร์ตเนี่ยทำให้เขาคิดได้แล้ว อ๋อ ลายนี้คือมาจากสังคโลกอาร์ต คือทำยังไงให้เขาพูดอย่างเงี้ย ก็เลยมานั่งคิดกันว่าทำไม ทำไมถ้วยจานแต่ละใบ ทำไมทุกโรงงานที่ทำเนี่ย ทำไมถึงไม่มีลายปลาคาบรวงข้าว ทั้งๆที่คำขวัญบอกทำไมอะ ในน้ำมีปลาในนามี
ในน้ำปลาในนามี
อะไรนะมีค่า
ข้าว
ข้าว
อืม
ทำไมเราไม่ยึดตรงนี้มาเป็นอัตลักษณ์ของตัวเรา ทำยังไงก็ได้ ตอนแรกก็ยังคิดไม่ออกหรอกค่ะ แล้ว แล้ว แล้วเราจะดำเนินยังไงให้มันเข้ามาอยู่ในถ้วยจานเราได้ จนแฟนบอกว่าไปเอารวงข้าวจริงๆมา
อืม
เพราะที่บ้านทำนา ไปเอารวงข้าวจริงๆมาดูว่าถ้าเรามาวางบนขอบจาน
ครับ
ลองมาวางดูถ้าวางบนขอบจานเนี่ย ถ้าสมมติมันเป็นลายน้ำหมึกเนี่ย กับตัวข้าวเปลือกที่เราเห็นอยู่เป็นเม็ดบนจานอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ไหม ตั้งแต่วันนั้นมันก็เลยทำให้เราคิดว่ามันต้องมีละ มันต้องมีลายปลาคาบรวงข้าวเป็นอัตลักษณ์ของเราละ พอออกแบบมาเสร็จอะไรเรียบร้อยก็อย่างที่เราเห็นเลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามถ้วยจานนี้ก็เป็นอีก อีกแบบหนึ่ง เนี่ยค่ะ เราก็เลยคิดทำโลโก้ของเราขึ้นมาเป็นอัตลักษณ์ของเราขึ้นมา เพื่อไม่ให้มีการลอกเลียนกันได้ค่ะ ก็เลยไปจดลิขสิทธิ์ตรงนี้แหละค่ะ
อืม
พอเราจดลิขสิทธิ์เรียบร้อย
ปลา
เราก็ได้รับ
คาบรวงข้าว
โอท็อปสี่ดาวในปีแรกเลยนะคะ สาวไม่เคยเข้าโอท็อปเลย
ปีแรกที่
ใช่ ปีแรกที่เปิดโรงงานเลยได้สี่ดาวเลย
อืม
เราก็ดีใจมาก เราก็คิดว่าเอออย่างน้อยเราก็ได้เป็นหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยแล้วที่เราได้มีลายเป็นของตัวเอง เพราะว่าคนที่เขาทำกันมานานแล้ว
ยังไม่มี
อันนี้อันนี้คือเราก็ไม่ได้ว่าใครนะคะ
ยังไม่มีอะไร
แต่ว่าเขายังหาจุดตัวเองไม่ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราหาจุดตัวเองได้ แล้วตรงนี้มันเป็นไฮไลท์ของเรา สมมติว่าเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ย ตอนเนี้ยคือหนูรับออเดอร์นะ หนูจะบอกเลยว่าลายนั่นลายนี่เขาจะชอบ แต่อ่ะไม่เป็นไรเขาชอบเป็นไร แต่เรานำเสนอว่า แต่เรามีลายอัตลักษณ์ของเรานะคะ อย่างสมมติว่าตัวลายตัวนี้เนี่ย อันนี้มาใหม่นะคะ เป็นลายก้านยิบ อันนี้หนูไม่ได้จดลิขสิทธิ์
ลายอะไรนะครับ
เป็นลายก้านขดยิบ
อ๋อลายก้านขดยิบ
การขดยิบ
ใช่ แต่ถ้าพี่จี๊ดกับพี่เหมียวเคยเห็นทั่วไป คือเป็นลายก้านขดธรรมดา
อ๋อใช่
พี่ลองหันไปดูข้างหลังสิคะ พี่เห็นลายก้านขดนั้นไหมคะอันนั้นคืออยู่ในตำรา
ครับ อ๋ออันนี้ที่เห็นทั่วไป
แต่อันนี้ ใช่ แต่อันนี้พี่จะ พอถ้าพี่เห็นที่ไหนปุ๊บพี่จะเห็นเลยว่าเฮ้ย นี่สังคโลกอาร์ต
อ๋อ
เนี่ยคือเป็นลายติดตาแล้ว แต่พอติดตาแล้วว่ารู้ว่าเป็นสังคโลกอาร์ต
ค่ะ
แต่ทำยังไงให้เขาจดจำอ่ะ
อืม
นี่แหละ เราต้องทำลายปลาคาบรวงข้าวแล้ว ถ้าไปวางที่ไหนเขาต้องรู้เลย ตอนนี้ทุกโรงงานก็เลยเป็นอันรู้ว่า อ๋อ สังคโลกอาร์ตเขามีลายปลาคาบรวงข้าว ค่ะ มีลายปลาคาบรวงข้าว
ลายปลาคาบรวงข้าว
ใช่ หนูก็เลยไปจดลิขสิทธิ์ เพราะให้เข้าคำขวัญในน้ำมีปลาในนามีข้าว และอย่างคือเราเป็นคนสุโขทัยอ่ะ มันเป็นสื่ออย่างหนึ่งว่า รวงข้าวเนี่ยความหมายเนี่ยมันซ่อนไว้เยอะแยะมากมาย รวงข้าวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาหนูรับออเดอร์อย่างงานแต่งงานที่ผ่านมาหนูจะบอกเลย รวงข้าวนี่แปลถึงความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรืองในในอนาคตนะคะ
ใช่ใช่ครับ
นี่คือจุดขายของหนูละ ลูกค้า อุ้ยไม่เอางั้นจะเอาลายปลาคาบรวงข้าวเลย
<laughs>
มันก็เลยเป็นเป็น
อ๋ออันนี้เป็นแบบ
งานแต่งลูกสาวเตรียมเลยเราอะ
<laughs> เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นที่เป็น
<laughs>
ลง list ไว้ก่อน
ถ้วยเล็กๆอ่ะ ที่ผ่านมาค่ะนะคะ
อืม
มันก็เลยทำให้เขาพูดปากต่อปากว่าสังคโลกอาร์ตเขามีลายอะไรไม่เหมือนใคร แล้วมีความคิดที่ว่าค่อนข้างจะเป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง แล้วในการรับงานของหนูเนี่ย สมมติว่าพี่จะเอาพันหนึ่งหนูบอกว่าเลย หนูขอทำแค่นี้ก่อนได้ไหม เพราะว่าหนูเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน ถ้าเรารับมากเกินไปแล้วเราทำไม่ทันทำไงมันเสียเรา
อืม
หนูจะเอาแค่ครึ่งๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าดำเนินการไม่ได้ครึ่งทาง หนูจะบอกให้เจ้าของเลยว่าครึ่งทางอะนะ ขยับไปอีกเป็นละร้อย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 จนกระทั่งครบพัน
อืม
การรับงานของหนูจะเป็นแบบนี้ แล้วจะบอกระยะเวลาให้ลูกค้าเลยว่า หนูทำแค่นี้เนี่ย เดือนหนึ่งไม่พอนะคะ แต่อย่างเนี้ยที่ผ่านมาแค่ระยะไม่กี่วันนะ คือเกือบตายอะ ต้องพูดง่ายๆเลย เพราะว่า คนงานมีน้อยหนูมีคนช่วยเขียนลายคนหนึ่งนะคะแล้วก็มีสาวแต่ที่หนักคือจะเป็นตัวสาวมากกว่าเพราะว่ามันต้องทำน้ำยาเคลือบอะไรเองคือทุกอย่างไง
อ๋อครับ
คนเขียนลายเขียนมากองให้เราแต่เราต้องดำเนินการหมดแต่อย่างเผาเนี่ยแฟนจะเป็นคนเผาให้แฟนก็เผาได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ มันก็เหมือนเรียนรู้พร้อมๆกันนะเนาะแฟนกับสาวค่ะประมาณนั้นค่ะอันนี้มันก็เลยเป็นจุดเด่นของเราว่าเวลารับงานเนี่ยเราจะนำเสนอเราจะให้ลูกค้าดูก่อนเลย โอเคเขาชอบลายนั้นแต่เรานำเสนอนี่ทีหลังว่าของเรามีลายอัตลักษณ์นะคะแล้วในในแต่ละเดือนของเราเนี่ยลายรวงข้าวออกไปได้เยอะมาก
อืม
ตอนนี้หนูมีตัววาดรูปคนเหมือนของงานเกษียณตอนนี้มางานปีใหม่อีกละ
อ๋อ วาดรูปคนเหมือน
ค่ะวาดรูปคนเหมือนถ้าดูในเพจในเฟซนี่
เออ
พี่จิ๊บจะเห็นเลย
ครับ
ลูกค้าจะถามเลยว่าครูสาวอยากได้ลายที่เหมือนใครอ๋อแนะนำเลยค่ะลายปลาคาบรวงข้าว
อืม
แต่ในลายปลาคาบรวงข้าวของสาวเนี่ยถ้าในรูปเนี่ยมันจะไม่เหมือนอันนี้มันจะเหมือนที่ให้พี่จิ๊บดูใน ในโทรศัพท์ตอนแรกอะนะ ว่าว่ามันเป็นคล้ายๆเม็ดข้าวเปลือกอะเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้
อืม
เนี่ยค่ะ
ครับ
อะไรแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อ
จะออกได้ทุกเดือน
การนำสังทำสังคโลกอะค่ะการที่เรามีเครื่องสังคโลกเนี่ยเครื่องสังคโลกอะมันมีมีความเกี่ยวเนื่องกับประเพณีอะไรไหมคนเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช่นเช่นอ่าพอช่วงวันวันพระอาจจะเอาเครื่องสังคโลกใส่อาหารเอาไปถวายพระ
ค่ะ อ๋อ
หรือ
การนำไปใช้งานนั่นแหละ
การนำไปใช้งานนะคะ
จริงๆหนูจะบอกว่าอย่างอย่างเครื่องสังคโลกถ้าถามว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันยังไงใช่ไหมคะ มันเกี่ยวข้องหมดเลยเพราะมันเน้นประโยชน์ใช้สอย
อืม
อ่ะอย่างการทำบุญเนี่ยขันบาตรล่ะคะที่กรวดน้ำล่ะคะ ก็เอางานสังคโลกไปใช้ได้เลย
ครับ
ค่ะไปไหว้พระล่ะโต๊ะหมู่บูชาล่ะอ่ะเชิงเทียนอยู่ไหนกระถางธูปอยู่ไหนมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นคนที่ไปทำกิจกรรมตรงนี้นะคะสมมติเนี่ยทุกวันนี้ที่มาทำเนี่ยมีพ่อแม่บางคนที่พาลูกมาเขาจะคิดเลยอุ๊ยเพ้นแจกันดีกว่าเอาไว้หิ้งพระ
อืม
อ่ะทำถ้วยดีกว่าไปต้มมาม่ากินใส่ข้าวต้มกิน เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันเลย
แล้วเหมือนที่ครูสาวบอกก่อนหน้านี้ค่ะเครื่องของชำร่วยงานแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของที่ระลึกได้
ของที่ระลึกของ
ใช่
อืม
ชำร่วย
ของที่ระลึกของฝากได้ของชำร่วยงานแต่งงานได้
งานเกษียณใช่ไหมคะ
งานเกษียณได้งานเลี้ยงรุ่นได้คือพวกงานเกษียณงานเลี้ยงรุ่นงานปีใหม่มันอยู่ในเซตเดียวกันเพียงแต่ว่าใครจะแยกไปใช้งานไหนเท่านั้นเอง
ครับ
มันต่างก็ตรงที่ว่าไองานของชำร่วยงานแต่งงานนี่แหละ
อืม
อ
มันเป็นมีชื่อืแค่คนสองคนไง
ม ใช่ใช่
มันเกี่ยวกันแต่อย่างของของของที่ระลึกเนี่ยส่วนมากเป็นชื่อคนนั้นชื่อคนนี้
ค่ะ
ครับ
เหมือนเวลาวาดรูปคนเหมือนเนี่ยก็เอารูปคนนั้นมาแล้วก็สาวว่าวาดคู่กันใส่ในจานแต่ประกอบด้วยลวดลายสังคโลกของเราอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนเป็นเป็นเป็นจุดขายที่ว่ามัน
อื ม
คือมันเกี่ยวข้องกันไปหมดอ่ะมันเชื่อมโยงกันไปหมด
อืม แล้วเหมือนของชำนวยงานแต่งที่ครูสาวบอกเมื่อกี้ค่ะการเลือกลายที่ไปวาดในเครื่องในเครื่องสังคโลกที่ใช้เป็นของชำนวย
ค่ะ ค่ะ
มีโดยมีแบบมีแบบเฉพาะไหม
งานแต่งอะค่ะ แบบเฉพาะที่แบบมีความหมายยังไง
คือคือ ค่ะคืออย่างนี้ก็คือเวลาที่เรานำเสนอเนี่ยเราจะให้ลูกค้าเลือกลายเองก่อนบางคนชอบดอกบัวอย่างดอกบัวนี่มันก็สื่ออยู่แล้วว่าความหมายดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เราก็อาจจะมีการนำเสนอไปว่าอ่าอย่างอย่างรวงข้าวเนี่ยมันไม่มีที่อื่นเหมือนนะ
อ๋อ ครับ ครับ อืม
สมมุติว่าคุณสั่งออเดอร์มาหนึ่งพันชุดเนี่ย คุณเอาลายดอกบัวเนี้ยเป็นดอกบัวตูมเนี่ยคุณเอาไปเหมือนทุกโรงงานก็ได้แต่ถ้าคุณเอารวงข้าวไปคุณไม่เหมือนใครเลย
อืม ใช่
อันนี้คือเป็นจุดขายค่ะมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยออกได้ดีกว่าตัวอื่น
แล้วก็มันมีความหมายของความอุดม
อืม
ใช่
สมบูรณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกอย่างเพียบพร้อมทุกอย่างค่ะ
แล้วก็ สังคโลกอะค่ะตอนนี้มีการถ่ายทอดภูมิปัญญานี้ให้กับคนรุ่นหลังๆต่อไปอีกไหมคะ
ตอนนี้นะคะสาวต้องบอกตรงๆว่าลูก <laughs> เอาเอาคนใกล้ตัวก่อนเพราะว่าอย่างน้อยเขายังเด็ก
อ่า จากใกล้ตัวก่อน
บางทีเนี่ยอย่างอย่างตอนนี้คือลูกสาวเนี่ย คือลูกเนี่ยคือไม่ได้มาตรงนี้เต็มที่เพราะว่าหนึ่งเขายังเด็กเขายังแยกไม่ออกว่าเขาอาจจะมีพรสวรรค์เพราะพ่อกับแม่ทำมาตั้งแต่นั่นเขาอาจจะเห็นคุกคีอย่างผู้กันเนี่ยสบายเลยลูกสาวเนี่ยจับได้สบายเลยชำนาญละแต่เขายังมองไม่เห็นว่า
อืม
เขามีพรสวรรค์นะที่พ่อแม่ทำเนี่ย ที่เห็นพ่อแม่ทำงานเขาขายได้นะแต่มีอย่างหนึ่งที่ยังบังเขาอยู่คือด้วยความที่เขาเด็กมันอาจจะมีขีดเส้นทางว่าเขาอยากจะไปตามเส้นทางของเขาอยากจะเป็นนู่นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่แต่จริงๆแล้ว สวรรค์เขามีอยู่แล้วตรงนี้ค่ะก็พยายามบอกให้เขาว่าตรงนี้เนี่ยเวลาลูกค้ามาหรือเวลาทำกิจกรรมเนี่ยเราก็พยายามสอดแทรกให้ลูกมองเห็นว่าพยายามเล่าเรื่องอดีตปัจจุบันพาให้ไปดูว่าเตาทุเรียนเป็นอย่างนี้บ้านเราเป็นอย่างนี้พยายามให้ลูกสืบทอดให้ได้และพยายามเล่าให้เด็กๆที่มาทำกิจกรรมฟังเพราะว่าลูกค้าที่มาทำกิจกรรมเขาจะชอบคนในวัยใกล้เคียงกันเขาจะสื่อสารในเรื่องว่าเออเนี่ยพี่ทำมันน้ำเนื้อทำเนี่ยมันก็เป็นการต่อยอดอีกระดับหนึ่งแล้วก็ในการต่อยอดของที่นี่คือเราพยายามสอดแทรกทฤษฎีความรู้ให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่พามา
ครับ อืม
เพราะบางคนเนี่ย เขาก็พูดมาว่าขอโทษนะครูช่วยเล่าหน่อยเพราะผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เราก็ยินดีเพราะว่าจริงๆอาสาวก็ไม่ได้เก่งหรือชำนาญแต่เราสามารถบอกได้ว่าอีเนี่ยมันใช้ทำยังไงวัสดุที่เออวัตถุดิบยังไงเราเนี่ยต้นกำเนิดมายังไงอย่างเงี้ยพอได้มันก็ทำให้เขารู้ว่าเออทีนี้เวลาเขาไปบอกลูกบอกอะไรเขามันก็รู้ต่อต่อต่อไปกันละค่ะนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
บอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจอธิบายให้เขารู้เล่าเรื่องที่เขาน่าจะจดจำไปได้แล้วนำไปใช้
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีกลุ่มอื่นไหมคะเหมือนกลุ่มนักศึกษามาดูงานมาฝึกงานหรือกลุ่ม
ที่นี่มาประจำค่ะอย่างมอนอ
มโน
อ๋อ
ของอาจารย์
มา
อะไรอะไรสิ้นสินนะพี่อ่ะที่ หนูจำชื่อเขาไม่ได้เขาจะส่งเด็กที่นี่ประจำ
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นกลุ่มนักศึกษา
ใช่เป็นกลุ่มนักศึกษาตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่มนักศึกษาที่มาทำวิจัยของมน
อืม
เรื่องน้ำเคลือบเรื่องน้ำดิน
ค่ะ
ครับ
คือสาวก็มีความรู้พอจะให้หยิบยื่นน้องๆน้องได้บ้างบางทีเป็นที่ปรึกษาบางทีน้องก็โทรมาถามว่าพี่สาวไอ้นี่มันต้นกำเนิดมายังไงอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้เก่งมากนะแต่เราใช้วิธีการ search Google ดูแล้วไปดูจากในตำราของจริงแล้วเราก็จากที่เราประสบการณ์เราได้เห็นของจริงก็เลยเปรียบเทียบให้น้องฟังความน่าจะเป็นอย่างนี้นะแต่น้องต้องไปดูอีกทีนะแต่พี่คิดว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ค่ะก็มีหลายช่องทางอยู่แล้วก็ คือตอนนี้เนี่ยสาวไปช่วยเขตทำหลักสูตรเกี่ยวกับงานท้องถิ่นสังคโลกมันก็เลยเป็นในแนวทางหนึ่งว่ามันมี
อืม
อย่างน้อยเนี่ยเด็กเขาอาจจะไม่ได้มาเปิดโรงงานทำเหมือนเราแต่เด็กได้รู้ละเด็กสุโขทัยได้รู้แล้วว่าสังคโลกคืออะไรเพราะตอนนี้เหมือนกับว่าหลักสูตรของตัวนี้สังคโลกเนี่ยมันเข้าไปซึมซับทุกสถานศึกษาแล้วอย่างของมัธยมอย่างของอาชีวะเนี่ยมันจะมีกิจมันจะมีช่วงกิจกรรมของเขาอยู่ที่ว่าเป็นกิจกรรมพิเศษชั่วโมงพิเศษเนี่ยเขาจะเสริมพวกนี้แหละค่ะแต่เขาไม่ได้ว่าให้เด็กมาเรียนรู้สังคโลกโดยตรงแต่พยายามให้เกี่ยวรู้ว่าสุโขทัยมีอะไรดีๆบ้างแต่อย่างของมัธยมเนี่ยเขาจะมีอย่างเช่นการปั้นดินเหนียวอะไรเขาก็พยายามซึมซับทางนี้เข้าไป อย่างของวัดตะพังทองเนี่ยอยู่ใกล้ในโซนของพี่ชมพู่ลุงสุเทพเขาก็พาเด็กน้อยอ่ะข้ามไปเกาะวัดไปดูได้มันก็เลยเป็นเป็นหลายช่องทางว่าเออทำหลักสูตรตรงนี้มันดีอย่างว่าหนึ่งเด็กสุโขทัยได้เรียนรู้แล้วว่าสังคโลกคืออะไร
ครับ
ค่ะเมื่อก่อนอ่ะ
แหล่งแหล่งวัตถุดิบพวกเนี้ยครับ
ใช่เพราะวัตถุดิบสมมติว่าดินเนี่ย ถ้าเป็นดินของสุโขทัยจริงๆเนี่ยในสมัยก่อนมันอาจใช้ได้
อืม
แต่สมัยปัจจุบันเนี่ย มันอาจจะใช้ไม่ได้
หมายถึงว่าดินในพื้นที่
ใช่หรือมันอาจจะได้ในส่วนหนึ่งที่ว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยผู้คนทำเองเนี่ยต้องเอามาส่วนผสม
อื
อย่างเช่น
ม
สมมุตินะคะเอาดินแถวเตาทุเรียงมา
ครับ
อ่า ข้างหลังมันจะเป็นสระน้ำเป็นเกาะวัดที่เขาเรียกร้องปลาไหลใช่ไหม
ร่องอะไรอืม
ร่องอะไร
สมัยก่อนมันมีนะขุดดินเอาตรงนั้นมา แต่ต้องเอามากองให้ดี แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่มันไม่ดีตรงที่ว่าเราไม่มีเครื่องแยกเหล็กแยกตัวธาตุ
ค่ะ
ดินอาจจะไม่สะอาดเผาออกมาอาจจะเผาได้แต่อาจจะดินเป็นจุดๆขี้สนิมเยอะ ค่ะซึ่งในสมัยก่อนสาวคิดว่าเขาก็คงแก้ไม่ได้เหมือนกันแต่ตอนนั้นมันเหมือนกับว่ามันยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการใส่อาหารที่สะอาดอะไรอย่างนี้แต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปค่ะเอาดินตรงนั้นมาแล้วก็ต้องเอาดินในส่วนผสมของดินแม่ริมมาที่
แยกค่ะ อ่ะ
ที่เชียงใหม่
ศรีสัตว์
อ๋อ
อ๋อ
ที่ศรีสัตว์ก่อน
ที่สิ
อ๋อที่ศรีสัตว์
ที่ใช่ค่ะมันจะมีแม่ริมแม่แม่ริมศรีสัตว์อีกนะคะตรงนั้นเอามาก็ต้องเอามาสมัยก่อนเขาต้องเอามาตากแดด มาให้เป็นฝุ่นก่อนแล้วถึงจะเอามาหมักสักสองสัปดาห์แล้ว
อ๋อ
อืม
ก็เสร็จปุ๊บพอดินตรงนี้เสร็จปุ๊บต้องไปเอาดินที่เหมืองแร่ที่ที่ที่แม่ริมเชียงใหม่หรือเขาเรียกว่าดินดำเชียงใหม่ในปัจจุบันที่ใช้กัน
อ๋อ
อืม
ค่ะอาจจะต้องเอาสามตัวนี้เอามาผสมกัน
สมกัน
แต่ต้องเอามาทดลองดูก่อนเพราะด้วยความที่ว่าดินสุโขทัยแท้ตอนนี้มันใช้ไม่ค่อยได้
ครับ
แต่ส่วนมากเวลาเรา present งานตามทั่วไปเนี่ยเราก็จะต้องบอกว่าเป็นดินท้องถิ่นแต่จริงๆอะตอนณปัจจุบันนี้มันต้องเอามาผสมในหลายที่เพราะดินสุโขทัยเองแท้เนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอกค่ะ
อื
ใช้ได้เหมือนกันแต่ต้องเป็นในเขตทุ่งหลวงนะคะ
ม
อืม
ดินแค่เป็นเขาเรียกอะไร earthenware ที่มันมีทรายเยอะ
อ่า
ที่มันค่อนข้างหยาบแล้วมันขึ้นพวกกระถางต้นไม้พวกนี้แต่มันไม่สามารถเผาเคลือบได้แปลกนะคะจริงๆเนอะ
เป็นเครื่องปั้นดินเผาอย่างเดียว
มันแปลกแปลกมากเพราะว่า
ของโอ้หนู
อืม
ปัจปัจ
วี
อืม
ปัจจุบันเนี้ยสาวเห็นเขาทำเป็นพี่เคยเห็นไอ้แก้วน้ำโดเรมอนอะไรพวกนั้นไหมคะ
อ่าเห็นครับ
เมื่อก่อนไม่มีนะเมื่อก่อนแค่กระถางอย่างเดียวใช่ไหมคะอันเนี้ยเข้ามาตอนหลังๆแล้วเขาใช้
เพราะมันมีออเดอร์เขามา
ค่ะเขาใช้น้ำสลีปน้ำดินน้ำที่ทำมาจากดินเนี่ยค่ะแล้วก็มากรองให้ละเอียดเป็นน้ำดินที่สามารถเป็นหล่อให้มีน้ำหนักเบาได้
อื ม
แต่แปลกตรงที่ว่ามันก็ไม่สามารถเคลือบได้เพราะดินตัวนี้เป็นดินไฟต่ำ
อืม
ก็เผาได้แค่เจ็ดร้อยแปดร้อย
อืม อ๋อเป็นดินไฟต่ำ
ก็ยังเคลือบไม่ได้
ใช่เคลือบไม่ได้ลักษณะการเผาของเขาตอนนี้สมัยใหม่แล้วนะพี่เห็นเตาของทุ่งหลวงหรือยัง
อ่าเห็นเห็น
อาจจะคล้ายๆเตาของสาวเรานะ
ครับ
ซึ่งเป็นเตารุ่นใหม่แต่ในในเมื่อก่อนอ่ะเขาก็จริงๆเตาเขาเหมือนเตาทุเรียนเลยนะคะพี่ลักษณะเดินเข้าไปเรียง
อืมคล้ายๆพวกเตามังกรเตาอะไรเงี้ยอืม
อ่ามันมันเหมือนเตาทุเรียนเลยมันจะเตาใหญ่ๆเนาะแล้วก็ใช้ฟืนแต่ตอนนี้ปัญหาคือฟืนมันหายากไงบางโรงงานอาจจะต้องใช้แก๊สละแต่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนระบบตรงนั้นเอาระบบการวางผลิตภัณฑ์เอาค่ะมันไม่สามารถเคลือบได้พวกอาจารย์ที่แถวศูนย์ลำปางเขาพยายามจะทำตัวเคลือบให้นะแต่มันเผามาแล้วปรากฏว่ามันแตกออกหมดเลยพี่น้ำเคลือบมันออกนะว่าเงาอะแต่ว่ามันแตกแยกหมดเลยพวกแจกันอะไรพวกเนี้ยค่ะค่ะ
นอกนอกจากดินมันจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างครูสาวมันจะมีหมายถึงว่าส่วนประกอบอย่างอื่นที่
ก็ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยดินเนี่ยอย่างอย่างที่เล่าให้ฟังนะคะสามที่ผสมกันหรือไม่ก็อาจจะใช้ดินตัวใดตัวหนึ่งจากที่ใดที่หนึ่งไปเลยสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากที่ต้องมาแบบแยกแยกว่าตัวนี้สะอาดไหมไม่สะอาดไหมอาจจะใช้ดินของแม่ริมเชียงใหม่ไปเลยหรือดินแม่ริมของศรีสัตว์ไปเลยค่ะแต่เรื่องตัวสารเคมีเนี่ยอย่างพวกหินฟันม้าเฟลสปาเนี่ยสมัยก่อนไปขุดใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเกิดมีมีมีบริษัทที่เขาขุดตรงนี้มาทำมากลั่นกรองให้มาคัดแยก
ครับ อ๋อ
เป็นสารเคมีที่เราสามารถนำพร้อมมาใช้ได้เลยโดยที่มันสะอาดอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องมากรองเองผสมอะไรเองคือผิดจากเมื่อก่อนมันเตรียมให้หมดแล้วเพียงแต่ว่าเราไปสั่งซื้อในแหล่งของเขา
คือไม่ต้องไป อ๋อ ครับ
แต่มันก็ต้องดูเวลาสั่งซื้อคือต้องเป็นอุณหภูมิที่โซนเดียวกันไฟสูงคือต้องไฟสูงหมดสารเคมีมันจะมีหินฟันม้าเหมือนกันแต่เป็นไฟต่ำค่ะอันนี้มันก็อยู่ที่ผู้ประกอบการว่าคุณจะใช้แบบไหนล่ะกับกับตัวดินที่คุณอยู่อยู่เนี่ยมันต้องเกี่ยวโยงกันค่ะแล้วก็พวกอุปกรณ์อะไรเงี้ยถ้าเป็นพวกอุปกรณ์งานปั้นเนี่ยส่วนมากเราจะทำเอง
อื ม
คือถ้าซื้อเนี่ยตอนนี้มันมีขายหมดมันครบวงจรหมดนะพี่แต่อาจจะเอามาแค่ประกอบในส่วนหลักแต่อย่างเครื่องมือปั้นไม้ชิ้นเอกเลยเนี่ยที่ถูกใจส่วนมากจะทำเองก็ทำมาจากไม้มะขามหรือไม้ประดู่ไม้มะค่าที่มันที่มันเปื่อยยากอ่ะเพราะพวกนี้มันจะเวลาปั้นมันต้องถูกน้ำถูกอะไรใช่ไหมคะมันอาจจะต้องเป็นไม้ที่แข็งๆบางบางคนเนี่ยใช้จนแบบว่าไม้อันยังใหญ่เลยนะคะจนเหลือแค่อันเล็กนิดเดียวอะด้วยความที่ใช้งานมานานค่ะอย่างถ้าเป็นพู่กันเนี่ยก็ต้องเป็นพู่กันโดยเฉพาะที่มันสามารถอุ้มน้ำหมึกได้ดีต้องเป็นพู่กันที่มันเป็นขนสัตว์ที่มาจากแหล่งเลยก็คือจากเชียงใหม่ค่ะตรงนั้นเลยเพราะเราไม่สามารถจะใช้พู่กันที่ระบายสีน้ำสง่ามยุระหรือจิตรกรน้อยทั่วๆไปได้เพราะพวกนี้จะมีคุณสมบัติขนแข็งแล้วมันจะไม่อุ้มอุ้มน้ำเวลาเขียนไปปุ๊บมันแค่คือเวลาเราเขียนผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปมันมันดูดใช่ไหมคะถ้าเป็นถ้าเป็นพู่กันธรรมดาเนี่ยมันก็จะดูดซึมน้ำไปเลยแต่ถ้าพู่กันตัวนี้เนี่ยมันสามารถเขียน
อืม
ไปต่อ
ปลาได้ไปเกือบทั้งตัวอะไรประมาณนี้มันแตกต่างกัน
ไปต่อได้
แล้วตัวตัวสารเคมีตัวนี้มันเป็นถ้าปัจจุบันมันเป็นลิขสิทธิ์เนาะ เขาก็ไม่ได้บอกนะพี่ว่ามันผสมอะไรบ้างพวกนี้ไม่บอกนะแต่เราซื้อมามันจะเป็นขวดใหญ่ซึ่งเวลาซื้อเราต้องดูว่าอันนี้เป็นเคลือบไฟสูงนะ
อ
มัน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 ใช้ได้ทั้งดินทั้งเคลือบมันต้องไฟสูงเหมือนกันเพราะสีเนี่ยมันมีหลายเกรดแล้วก็หลากหลายในในการใช้ที่ตรงนี้เนี่ยอย่างสมมติว่าสีเขียวที่สาวซื้อมาเนี่ย
ืม
สีเขียวตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปทำน้ำยาเคลือบได้ที่ออกเขียวได้กับที่มาเขียนสีได้
อ๋อ
อ่าได้ทั้งสองอย่าง
ครับ
ใช่มันทำสองอย่างคือมันต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นที่สาวบอกว่าสาวไปเรียน เซรามิกตรงที่เพาะช่างมาเนี่ยสาวไม่ได้ความรู้ตรงนี้เนี่ยพี่เพราะว่าถ้าเกิดว่าสาวไม่ได้เรียนเลยเนี่ยสาวไม่รู้เลยนะว่าพวกนี้มันต้องแยกสารยังไงแล้วเราไม่มีทักษะความชำนาญเลยนะเหมือนเราซื้อดินมากระสอบหนึ่งเนี่ย
อืม
คือถ้าคนที่มีความรู้เนี่ยพี่ก็เปิดใช้ แต่ เนี่ยพอเราแกะดินปุ๊บเราสามารถรู้เลยเช่นเราบิดินเนี่ยถ้าเราเห็นแสงอะไรที่มันเยอะแยะหมายถึงว่าอาจจะเป็นแสงก้อนกรวดเลยที่มันยุบยิบเนี่ยแสดงว่าอีตัวนี้มันไม่สะอาดแล้วเนี่ยมันต้องมีผลเลยแน่นอนเลยมันทำให้เรารู้ถึงขนาดนั้นเลยนะคะอันนี้จากที่เราได้เรียนมามันก็เลยเป็นผลดีว่าดีแล้วที่เราได้เรียนมาเพราะว่าการที่เราได้เรียนเนี่ยมันเหมือนเอามาต่อยอดในภูมิปัญญาเดิมที่เรามีคือให้มันดีขึ้น แล้วให้มันมีงานที่ออกมาแล้วคุณภาพดีขึ้น ค่ะ
แล้วขอกลับไปที่สารเคลือบที่เป็นหินฟันมาค่ะที่เมื่อเมื่อก่อนเรามีในในพื้นที่เราปัจจุบันนี้ต้องสั่งมาจากที่อื่นส่วนมากมาจากที่ไหนเชียงใหม่ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ค่ะ เชียงใหม่ เชียงใหม่เลยเชียงใหม่แหล่งเดียวเลยเหมือน
เชียงใหม่ที่เดียว
อ๋อเชียงใหม่
กันค่ะ สีสีสมสีสัตว์ก็เหมือนกันที่เดียวกันอาจแต่อาจจะว่ามันจะมีหลายร้านพี่เหมียวมันจะมีหลายร้านอย่างร้านน้ายงเฮงร้านอะไรเงี้ยพวกนี้จะราขายราคาคือจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างของสาวเนี่ยอย่างตัวน้ำเคลือบเนี่ยที่สั่งมาโดยเฉพาะเนี่ยสาวจะใช้ได้แต่ของร้านนายงเฮงร้านอื่นก็ยังไม่สวยเท่าร้านนายงเฮงแต่คนอื่นบอกว่าชอบของร้านอื่นมากกว่าร้านนายงเฮงไม่ชอบ
อ๋อ
บางคือบางคนชอบแบบเคลือบใสเคลือบด้านเคลือบเงา มันจะไม่เหมือนกันไง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเทคนิคของใคร บางคนซื้อเคลือบมาอย่างสาวซื้อเคลือบมาสาวสาวไม่พอใจมันเงาเกินสาวอาจจะใส่ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไปเบรกในตัวนี้ลดความเงาลงให้มันเกิดความด้าน
อืม ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะ